بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือพี่น้องผู้ศรัทธาเนี่ย เรากำลัง มานั่งตรวจสอบ เรากำลังที่จะทำการตรวจสอบว่า ชีวิตใด ในวัยใดหรือว่าในช่วงอายุใดของตัวเราเนี่ย ที่ถือว่า เรามองเป็นตัวขับเคลื่อนหรือมองดูเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อกับการดำเนินชีวิต ท่านพี่น้องลองเอาตัวเราเป็นตัวตั้งนะ เราไม่ต้องไปไปดูคนอื่นเราอาจจะเรียนมาเราอาจจะฟังทฤษฎีมาก่อนก็ได้ ถ้าท่านพี่น้องลองถามตัวเราเองว่า อายุเท่าไหร่ หรือในขณะที่เรียนชั้นมัธยมปีที่เท่าไหร่หรือปอะไรเนี่ย เป็นวัยที่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยฟังคำพูดของพ่อแม่ ถ้าบุคคลที่มีลูกแล้วบุคคลที่อายุเกินสี่สิบแล้วเนี่ย ท่านพี่น้องจะตอบได้เลยว่า ในวัยที่เรากำลังที่เรียกว่าอายุสักประมาณสิบห้า สิบสองเนี่ยเราจะตามเพื่อน แต่ถ้าสิบ สิบห้าขึ้นไปแล้วเนี่ยสิบห้า สิบแปด ยี่สิบเนี่ย ใช่ไหมที่เราเป็นวัยที่เรียกว่า ความคิดของเรา น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกที่สุด ความเชื่อของเรา การไตร่ตรองของเรา หรือแม้กระทั่งการกระทำของเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะบอกว่าอาจจะดีกว่าใครครับดีกว่าคำพูดหรือคำสอนของพ่อแม่โดยซ้ำไป เนี่ยท่านพี่น้องเรากำลังมาเทียบดูว่า อายุเท่าไหร่ จะสิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ท่านพี่น้องคิดว่าอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเรามาดูมิจารณากัน เราจะได้ยินได้ฟังว่าท่านพี่น้องครับ บางคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยบางคนที่เป็นผู้ที่มีตักวามีความยำเกรงเนี่ย บางคนบอกฉันเกิดมาเป็นเด็ก หลังจากนั้นฉันก็เป็นผู้ใหญ่เลยท่านพี่น้องเคยได้ยินเคยเห็นไหมล่ะ บางคนบอกว่าคนเนี่ยเกิดมาเป็นเด็กแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตของความเป็นคำว่าวัยรุ่น ไม่ได้ใช้ชีวิตของการที่จะอยู่แบบวัยรุ่นเที่ยวแบบวัยรุ่น หรือแม้กระทั่งผู้หญิงบางคนก็อาจจะถูกเพื่อนๆล้อว่าเธอเนี่ยโตขึ้นมาก็บางทียังไม่ได้ใช้นางสาวเลย ใช้นางเลยเพราะมีครอบครัวแล้ว หรือบางคนก็ไปทำบัตรประชาชนพร้อมกับอะไรครับจดทะเบียนสมรสเลยก็เป็นนางเลย มันจึงไม่รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยท่านพี่น้องเราผ่านมาด้วยกันทั้งหมดอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเหมือนกัน แต่แต่ละคนชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมก็ต่างกัน ดังนั้นที่ผมถามท่านพี่น้องตั้งแต่ต้นว่า ท่านคิดว่าอายุในช่วงใดที่ถือว่า สำหรับอายุช่วงนั้นแล้วเป็น อายุที่เราคิดว่าเราเนี่ยถูกเราไม่ต้องฟังใครไม่เชื่อใครแล้ว แต่ถ้าถามตัวผมนะท่านพี่น้องเนี่ย เอาตัวผมก่อนนะผมถือว่า ถ้าไม่ได้เรียน ไม่ได้อยู่ในปะเนาะ ไม่ได้เรียนภาษาอาหรับไม่ได้เรียนอัลอิสลามไม่ได้เรียนชะรีอะห์กฎหมายของอัลอิสลามเนี่ยท่านพี่น้อง ผมคิดว่า คนที่อายุสักประมาณสิบสอง สิบสามเนี่ย เริ่มแล้วกับการที่จะมีเพื่อน แล้วสักอายุประมาณสิบห้าขึ้นไปนะท่านพี่น้องเขาเริ่มคิดว่าเขาเป็นคนที่ถูกและจะไม่ค่อยฟังพ่อแม่แล้ว ดังนั้นสำหรับตัวผมเนี่ยผมอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่บอกว่า เรียนจบป หก แล้วก็คือเข้าสู่ระบบของการเรียนทางด้านศาสนาโดยเฉพาะเนี่ย ชีวิตของผมจึงไม่มีคำว่าวัยรุ่นชีวิตของผมไม่มีการเที่ยวเหมือนเขาชีวิตของผมไม่มีการที่จะอะไรครับไปบันเทิงเหมือนคนอื่น ก็จึงไม่รู้ว่าวัยตรงนั้นเนี่ยเรา ไม่มีเหมือนเขาเราก็จึงไม่รู้ว่าวัยไหนที่เป็นวัยที่ น่าห่วงและน่ากลัวสำหรับตัวเอง แต่หลังจากที่เราได้เรียนได้ถูกสั่งสอนได้ถูกอบรม เพราะปลูกด้วยกับการรับรู้ทางด้านวิชาการทางด้านศาสนาเนี่ย เรารู้ว่าทำนั่นก็บาปทำนี่ก็บาปดื้อกับพ่อแม่ก็บาปเราจึงมีความรู้สึกว่าเรากลัวเพราะเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า แต่ณวันนี้ท่านพี่น้องครับกับการที่ได้มาเห็น สังคม แล้วก็ได้มีโอกาสที่ได้รับใช้สังคมก็คือเป็นครูสอนหนังสือเนี่ย ผมว่าเด็กอายุสักประมาณสิบสอง ถ้าจะบอกว่ามไหนเป็นมที่ปกครองและดูแลยากที่สุดท่านพี่น้องมหนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะยังเป็นเด็กใหม่ แต่มสองท่านพี่น้องครับเป็นมที่อะไรครับเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งสถานศึกษาหนึ่งมาสู่อีกสถานศึกษาที่โตขึ้นมหนึ่งกว่าจะเขาจะปรับตัวได้เทอมแรกเขาจะเป็นเด็กที่ดีเรียบร้อยเวลาเทอมสองเขาเริ่มจะมีเพื่อนเป็นกลุ่มที่จากดีกับไม่ดีมารวมกันเวลามสองเริ่มเป็นแก๊งเลยมสองเป็นมที่จะเกที่สุด แล้วถ้าเขาคิดได้ปรับได้พ่อแม่อบรมดูแลใกล้ชิดมสามก็จะกลับมาเป็นคนดีแต่ถ้าดูแลไม่ได้สอง สามเสียท่านพี่น้องครับเวลาจะเลือกเรียนต่อจากมสามนี่แหละคือปัญหา คำคำนี้แหละที่บอกว่าในอัลอิสลามจึงเรียกว่าคำคำนี้คือคำว่าชะบาบ คำว่าชะบาบเนี่ยท่านพี่น้องถามว่าเราจะต้องดูแลอะไรเขา ต้องให้ความสำคัญ ถามว่าทำไมต้องให้ความสำคัญที่เรียกว่าเราต้องเพาะปลูกเราต้องหว่านเราต้องอะไรครับดูแลเราต้องจัดการให้เขาเลยแหละ ถามว่าถ้าหากว่าเราไปหักดิบเขาท่านพี่น้องเราเห็นบางคน เด็กบางบ้านเด็กรุ่นเนี้ยท่านพี่น้องก็จะมีคอมพิวเตอร์ บางคนอาจจะมีโน้ตบุ๊กบางคนอาจจะมีโทรศัพท์มือถือที่เล่นเน็ตได้เปิดเน็ตได้ เขานั่งเล่นเกมเราอาจจะบอกว่าไม่ได้เล่นเกมบาปไม่ได้เปิดเน็ตไม่ได้บาป ท่านพี่น้องเด็กจะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเขาเรียนอยู่ด้วยกันนะท่านพี่น้องนะแต่ถ้าหากว่าลูกของเราเรียนอยู่ในมัสยิดลูกของเราเรียนอยู่กับระบบปะเนาะที่ดูครูดูแลเข้มอันนั้นอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าถามตัวผมนะสมัยก่อนนะท่านพี่น้องครับ ถามว่าจนกระทั่งทุกวันนี้นะผมเล่นหมากรุกเป็นไหมผมเล่นไม่เป็น ถามว่าทำไมเล่นไม่เป็น เพียงแต่เล่นหมากฮอตนะท่านพี่น้องครับ ย่อผมอัลลอฮ์ยะทำย่อบอกว่าถ้าเอาเวลาที่นั่งเล่นหมากฮอตเนี่ยไปนั่งท่องกุรอานไปอ่านกุรอานไปเปิดหนังสือทบทวนดีกว่าไหม เขาไม่ได้ดุเขาไม่ได้ว่าแต่เขาให้ข้อคิดว่าเราไปดูหนังสือดีกว่าไหมไปหาอัลกุรอานสมัยก่อนก็คือของท่านจุลาตวนอัลลอฮ์ยะทำเอากุรอานมาอ่านแล้วก็เปิดดูความหมายดีไหม คือเหมือนคล้ายๆว่าจะหยิบอะไรมาเล่นกับเขาก็คือจะถูกสอนว่าทำอันนี้ดีกว่าไหม ทุกวันนี้จึงเล่นหมากรุกไม่เป็น แต่หมากฮอตนะพอเป็นแต่ก็คือเดินได้เหมือนกับเขาแหละครับท่านพี่น้องแต่ถามว่าหมากรุกเล่นเป็นไหมเดินไม่เป็นสักตัวหนึ่งว่าเดินไปทางไหน แล้วถามว่าชีวิตเอาแล้วก็โตขึ้นมาได้อย่างไรแล้วแต่บ้านแล้วแต่ครอบครัว ถามว่าจะไปเที่ยวกับเขาท่านพี่น้องจบป หก เข้าเรียน ที่โรงเรียนมิฟตาฮุนอุลูมิดดีนียะห์ที่บ้านดอน โรงเรียนนุ่งสรงท่านพี่น้องถามว่านุ่งกางเกงเป็นไหมจบป หก ก็คือทิ้งกางเกงเลยนุ่งแต่สรงจนกระทั่งอายุเกือบสิบเก้า ยี่สิบ ถามว่าชีวิตก็คือจะไปไหนนุ่งสรงถามว่าคนนุ่งสรงจะกล้าไปไหนท่านพี่น้อง จะขึ้นรถเมล์บางคนก็กล้าๆกลัวๆถามว่าถ้านุ่งสรงแล้วไปเดินห้างจะไปกับเขาไหมไม่กล้าไปเลย ดังนั้นคือถูกมาแบบนั้นถูกสอนมาแบบนั้นถูกอบรมมาแบบนั้น แต่ถามว่าดีไหมก็ทำดุลิลละเราไม่ได้ไปอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนเราไม่ได้ถูกอบรมมาถามว่าท่านพี่น้องเวลาถ้าเรานุ่งกางเกงได้ไปห้างก็ได้ไปเซ็นเตอร์พอยต์ก็ได้ไปมาบุญคลองก็ได้ไปไหนแต่ไหนก็ไปได้เพราะอะไรครับมันมันเหมือนคนอื่นเขา ดังนั้นวัยนี้วัยที่เรียกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยท่านพี่น้องคนที่เป็นชะบาบเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ท่านพี่น้องนะ ทุกคนเนี่ยรักลูก แต่ว่าแต่ฝากไว้ว่าเราอย่ารักเฉพาะลูกเรา จงละจงรักหลานเราจงรักคนที่เป็นมุสลิมจงรักคนที่อะไรครับอยู่ใกล้บ้านเราจงรักพี่น้องของเราที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ค่อยดูแลว่าเราเห็นเขาทำสิ่งที่ไม่ดีเราจะเตือนเขาเราจะบอกเขาอย่างไร เพราะเด็กเหล่านี้นะท่านพี่น้องครับเขากำลังเป็นบุคคลที่กำลังมีความคิดที่พุ่งและกำลังแรงมาก ถ้าจะบอกว่าบางคนบอกพ่อแม่ยังเตือนมันยังไม่เชื่อเลย แล้วเราจะไปเตือนอะไรกับเขาแต่ท่านรู้ไหมว่าเด็กบางคนเนี่ยนะพ่อแม่พูดเขาไม่ฟังแต่สามารถที่จะมีคำพูดของบางคนเนี่ยเขาฟัง เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟังใครบ้าง วันนี้จึงบอกว่าเราก็ต้องย้อนกลับไปแล้วเราดูว่าเราอย่าพึ่งปล่อยเขาจนกระทั่งเป็นไม้แก่ วันนี้เราต้องดัดเขาก่อน เราอาจจะบอกว่าเราพลาดไปกับการเลี้ยงดูเขามาจากห้าขวบหกขวบสิบขวบสิบสองขวบแต่ตอนนี้เขาอายุสิบห้าขวบแล้วท่านพี่น้องก็บอกว่ามันแก่ไปแล้วมันดัดยากไม่ใช่ ท่านไม่ต้องท้อแท้และท่านไม่ต้องหมดความหวังกับการที่จะบอกว่า เราจะต้องช่วยกันดูแล เพราะถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลเราไม่ช่วยกันนะครับปรับปรุงเนี่ยเด็กเหล่านั้นเนี่ยท่านพี่น้องชาวบ้านเนี่ยคนหนุ่มสาวก็คือเหมือนคล้ายๆว่า จะเป็นกองทัพ ที่จะเดินหน้ากับการขับเคลื่อนของสังคมอิสลามและของมุสลิมต่อไปในอนาคต ถ้าเราไม่ปูทางให้เขา เราไม่สอนแนวทางให้เขาเราไม่สอนแบบอย่างให้กับเขาท่านพี่น้องลองดูคนสองคน หรือถ้าหากว่าเรามีลูกสองคนเราลองให้เรียนสามัญคนเรียนศาสนาคน แล้วเราลองปล่อยวิถีชีวิตเขาเลยนะ กับการที่เขาจะแต่งตัวอย่างไรก็ได้เขาจะใส่เสื้อผ้าอย่างไรก็ได้เขาจะใส่ข้อมือเขาจะใส่ต่างหู มันจะอยู่ที่การอบรมนะ ถ้าหากว่าเราปล่อยไปตามโรงเรียน แต่ถ้าเราเป็นคนที่เป็นพ่อแม่ที่เอาใจใส่ในเรื่องของการดูแลครอบครัว จะไปเรียนสามัญจะเรียนศาสนากลับมาถึงบ้านซุบฮีต้องตื่น ถึงเวลาต้องละหมาด ทานข้าวพร้อมกันทานข้าวทานอย่างไรที่ทานแบบสุนนะ นี่คือสิ่งที่บอกว่าเราจะต้องดูแลเขาเพราะต่อไปในอนาคตคนเหล่านี้ที่เรียกว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเขาก็ต้องไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเป็นพ่อแม่ของลูกไปเป็นบิดามารดาของลูกๆแล้วถ้าเราไม่สอนเขาเราปล่อยเขาไปแล้วเราก็ได้บอกว่าทำใจ บางคนพูดแบบหมดอะไรตายอยากว่าก็เราเกมาก่อนลูกเราก็คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นท่านพี่น้องกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์น่ะเราอาจจะผิดพลาดไปกับการที่เป็นคนที่เนรคุณพ่อแม่เราอาจจะเป็นคนที่เคยหนีพ่อแม่ไปเที่ยวเคยหนีพ่อแม่ไปดูหนังเคยหนีพ่อแม่ไปเสพในสิ่งที่เป็นของมึนเมาหมดแล้วสุบิลละ แต่เราก็กลับมาตัวเราก็สามารถที่จะกลับตัวนำตัวเองมาเป็นคนที่อยู่ในแนวทางได้เนี่ยท่านพี่น้องวันนี้ยกมือขอดุอา ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงอภัยโทษให้กับเราในสิ่งที่เราทำมาในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็ขอดุอาทรงปกป้องลูกหลานของเราเนี่ยอย่าให้เป็นเหมือนกับเราและยิ่งถ้าเราเป็นคนที่เคยเกมาแล้วและเรารู้ว่าคนเกเป็นอย่างไรนะท่านพี่น้องครับกับเล่ห์เหลี่ยมกับการชวนของเพื่อนทำอย่างไรเราก็ต้องหาวิธีนั้นเรามาปกป้องลูกหลานของเรา ท่านพี่น้องถ้าถามว่าให้ผมไปพูดกับคนเกเนี่ย ถามว่าผมจะพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องไหม ถ้าพูดในฐานะครูกับลูกศิษย์ก็อาจจะมีบทที่เรียกว่ามีดาบอาญาสิทธิ์แหละ เราก็อาจจะขู่บ้างอะไรบ้างเด็กอาจจะฟังครึ่งหนึ่งไม่ฟังอีกครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าคนเกกับคนเกที่เกแล้วกลับตัวมาเป็นคนดีนะ ไปคุยกับคนที่กำลังจะเกเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกได้เลยว่า บุหรี่นะไม่ดีหรอกลูก ยาเสพติดก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอก แล้วก็การที่จะไปหนีพ่อแม่ไปเที่ยวถ้าถูกตำรวจจับเขาจะมีวิธีคุยของเขาของเขาเองเหมือนกับคนที่เป็นมุสลิมใหม่ที่รับอิสลามแล้วนะท่านพี่น้องครับคนที่จะอธิบายหรือคนที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยต้องการที่จะเป็นมุสลิมบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่าคนที่เป็นโต๊ะครูเนี่ยอธิบายได้ ถูกอธิบายได้ในสิ่งที่เขาสงสัยแต่คนที่จะอธิบายได้ดีแล้วชักชวนได้ดีมากเนี่ยท่านพี่น้องคนที่เป็นมุสลิมใหม่มาเหมือนกันเขาสามารถที่จะทำได้ดีก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความพวกเราไม่ทำหน้าที่นั้นนะ แต่เหมือนกันคนที่ติดยาคนที่กำลังเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติไม่ดีก็หมายความว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาแต่เราก็ต้องบอกเขาแต่บางครั้งเนี่ยบางทีคนเกย์ชวนคนเกย์ได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่บอกว่า สังคมของเราท่านพี่น้องครับเราอย่าลืมคนที่เรียกว่าคนหนุ่มคนสาว คนหนุ่มคนสาวนี่แหละที่จะเป็นพลัง และจะเป็นสิ่งที่อยู่กับสังคมต่อไป ผมและท่านนะท่านพี่น้องที่อายุเกินสี่สิบแล้วเนี่ยมีแต่นับเวลาที่มันเหลือน้อยลง ขอดุอาและพยายามที่สร้างสรรค์และจรรโลงสังคมให้ดีขึ้นแต่คนที่จะขึ้นมาแทนพวกเรานะท่านพี่น้องครับคือคนที่เรียกว่าคนรุ่นใหม่ ดังนั้นวันนี้เราให้อะไรกับพวกเขาเหล่านั้น เราให้วัคซีนอีหม่านกับพวกเขาหรือยัง เราให้แนวทางของอัลอิสลามกับพวกเขาหรือยัง ถ้าเราให้กับพวกเขาแล้วเราฉีดวัคซีนให้กับเขาแล้วเราป้อนข้อมูลให้กับเขาแล้วเขาบริโภคสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิชาการทางด้านกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แล้ว เขาเหล่านั้นจะมาทดแทนพวกเราเขาเหล่านั้นแหละจะเป็นบุคคลที่สร้างสังคมให้ดีต่อไป วันนี้คนกลุ่มนั้นที่จะเกิดขึ้นอินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้อง มีลูกหลานของเราอยู่ในนั้นบ้างหรือยัง คิดและพิจารณา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าท่านพี่น้องให้ลูกหลานของเรา ให้ตัวของเรา และให้พี่น้องของเราท่านพี่น้องครับที่เป็นชาวบ้านเป็นคนหนุ่มสาว จงเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนของสังคมมุสลิมต่อไปด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน